สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมเนี่ยตลาดตลาดทุ่งลุง
ตลาดหลังป้อม
ตลาดหลังป้อมครับ
นะทุ่งลุง
ทุ่งลุงตลาดหลังป้อมนะครับ ก็มาถึงหาดใหญ่มันต้องชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถ
ไก่ทอดหาดใหญ่เหนียวไก่ต้องต้องชิมเหนียวไก่ครับเชียงรายก็มีขายเยอะเหนียวไก่เหนียวไก่เรามาชิมเหนียวไก่ของทุ่งลุงตลาดหลังป้อมดูทุ่งลุงนะครับ ครับ ปกติใครจะเจอถ้าตลาดมาตลาดทุ่งลุงก็แวะอุดหนุนเพื่อนผมนะครับเขาขาย กระเพาะปลานายสันอยู่ในตลาดหลังป้อมนี่แหละครับเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เรียนอนุบาลมานะครับ ก็ไปชิมดู เหนียวไก่ของแท้ของหาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองชิมดูนะเผื่ออร่อยเดี๋ยวเอาไปทำที่บ้านครับ ไป
อะไร
อากาศร้อนๆดี ลองมาชิมดูครับ
เอานี่
เหนียวไก่
เอาน้ำส้มน้ำส้มเอาน้ำส้ม
เขาผัดเขาเขาแบบ ผัด ทอดแบบแห้งๆนะทอดแบบแห้งๆดี ถ้าว่าเหนียวไก่มันก็ต้องมีกระเทียมครับกระเทียมเจียว
เจ๊ดังโอมาแล้ว
จะมีกระเทียมเจียว เดี๋ยวรอนะครับ
อ่าค่ะ
ไก่
ครับ ลองถามดูขายยังไงครับชิ้นนี้
นะ ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ยี่สิบห้าบาท อันอันเล็กนี่แหละครับ
ยี่สิบจ้ะ
เอาเอาไปให้เด็กเลยก่อน
เออกินไหมกินไหมกินเหนียวไก่ไหมกินกินอ่ะ
กินไก่ไหม เอาเอาไก่เอาไก่สองอันครับสองชิ้นนี้ครับ
รับรับได้จ้ะ ไอ้นี่ตามเลี้ยวไหมคะ
ลองมาชิมดูเหนียวไก่
นั่นแหละค่ะที่มาเดี๋ยว
ตลาดหลังป้อมนะครับ
ใช้เด็กหัวกระดาน ยายสิบสามสิบไอ้นี่
เขาก็จะมี กระเทียมอ่าหอม อันนี้แถมหรือนี่แถมหรือขายครับ
ไอ้นั้นสิบบาทในนี้ในนี้มีตักให้แต่นี้แยก
อ๋อครับ อ๋อถ้าใครชอบกินเยอะก็ซื้อเพิ่ม
จ้าจ้า
ครับ
รายการทีวีอะเนาะ
อ่าจาก YouTube
เก้าสิบบาทจ้า
เพื่อนเดี๋ยวจากเชียงรายทำ YouTube อยู่
โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ดูได้พี่พร
ทีนี้แหละ
ครัวบ้านทุ่งครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
แหมเสียดายเมื่อกี้
เนาะอ่าเปิดเปิดดูกันได้
ดังนั้นผมไม่ไม่
เอาได้เก้าสิบครับ
อืมแต่วันนี้ร้านหยุดเยอะจังนะพี่พรเนาะ
ข้าวเหนียวไหม
ร้านหยุดเยอะจังนะวันนี้
จริงๆแล้วเราจะไม่ถอดชุดเลยเมื่อกี้แม่
อ่า
หนึ่งร้อยพอดีนะเอาข้าวเหนียวอ่อน
อ๋อ สับให้เลยไหมลองสับเราชิมดู ครับอยู่ตลาดหลังป้อม
อ่า เดี๋ยวเราต้องตับให้จะกินกันอันไหนอ่ะเอาชิ้นไหนให้แกนะ
เอาเนี่ยเอาเอาสองชิ้นเดี๋ยวเราสับให้หน่อย
เออตับเดี๋ยวชิมเลยก็จะชิมเลย
สับชิมเลย เขาบอกมาถึงหาดใหญ่แถวเชียงรายก็เยอะครับแต่ว่ามันมีไก่ทอดหาดใหญ่เยอะแต่ผมอยากมาชิม
ลองดูลองดูครับลองดู
มาชิมถึงหาดใหญ่จริงๆว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
ลองดูนะครับลองดูนะครับก็ทำ
เพื่อนมาจาก เพื่อนมาจากเชียงรายเลย
จ้า
อ๋อ ขอบคุณครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงก็ทำมาอย่างนี้ครับขายมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อขายมายี่สิบปีแล้ว
ครับนี่น้อง
เอาวางตรงบนนี้ก็ได้ครับ
ครับตรงนี้เออเออเออ
มีเดี๋ยวให้เขากระเทียมเจียวลงให้หน่อยตามสูตรเขาใช่ไหมเหนียวไก่เอ่อเหนียวไก่เนี่ย
ดูแล้วโอเค
ใส่นี่จ้า
มีร้าน
ไม่ลองดู
ไม่ไหนกันนะ
เอ้ยยกมาให้หน่อยมันมันบังเขาไหมผมยกมาชิมเลย
มามามาเดี๋ยวบังเอานะนู้นนู้นขยับไปนู้นลูกไปอยู่ข้างๆ
มีเอามั่วเลย
ไปอยู่ข้างล่างก็ได้ไปเรื่อย
ไหนนะไหนไหนครับ
ข้าวข้าวกล้องก่อน
ๆโอเค
เขากองโกนอยู่นะ
จ้าจ้า
อ่าลองดู
โอ้ย
ชิมเลยนะครับ
ไปไปยืนอยู่ตรงนู้นไปไปยืนข้างในอยู่
ไม่ต้องแบบเอาใส่เอ่อ
เออนัดประมาณ
น้ำจิ้มก็ได้นะชิมดูสดๆที่เขา
นัดนัดนัดอย่าไป
ดูลองดู
ทอดมารสชาติมีกะทิมีอันนี้ให้เลย
มีหมูทอดด้วยนะครับ
ครับ เหนียวไก่ อ๋อไก่ทอดหาดใหญ่เชียงรายมีมีหลายสาขามากเลย
ของแท้น้องของแท้
อ่ะเอาถ่ายถ่ายหน่อย กดโฟกัสหน่อยงั้นไม่โฟกัส โฟกัสไหม
ได้ได้ได้
ไม่มีเอ่อสาขาเป็นร้านเดียว
กินดูครับ ขายมายี่สิบปีแล้วครับ กรอบนอกแต่ว่านุ่มข้างในอืม
ร้านต่างๆจาก
ก็ถือว่าโอเคนะครับกรอบนอกนุ่มใน ถ้าว่ากินกับกระเทียมเจียวนี่ก็จะเพิ่มอรรถรสในการชิมนะ
ลองชิมน้ำจิ้มนิดนะน้องถึงจะอร่อยกว่านั้น
เนาะใช่นะครับจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยลองดูลองดูลองดูน้ำจิ้ม
กัดเลยเนาะ
เข้ากันเลย
เฉพาะครับ อ่าเช้าเช้าเลี้ยวก็ร้อนมีต้ม
กินแบบเมืองๆครับพ่อเอามือฟันกัดเลย กดข้างกลางๆให้มันโฟกัสหน่อยบางทีมันไม่โฟกัส
เพิ่มสี่สิบบาทจ้ะ
ครับ น้ำจิ้มมา คำใหญ่ๆเลยนะครับ
เอาเนี่ย
ไอคน
ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทำดี
นี่
บ้า มาจ้ะ
อืมแล้วก็
ในในสถานีกี่บาทเนี่ย
มันต้องกินกับถั่ว
ไอ้นี่อยู่บ้านนะ
หอมเจียวครับ
บ้า เบา
<laughs>
เอาเบา จ้าจ้า
ขายดีครับขายดีขายดีครับ
บ้านเขาลอง
อยู่ตลาดหลังป้อมนั่นนะครับ
เหนียวไก่ร้านพี่จิ๊บ
เหนียวชื่อร้านชื่อร้านนะพี่อะไรนะ
อ๋อ
พี่พร
ร้านพี่พร
อืม เหนียวไก่ร้านพี่พรอยู่ตลาดหลังป้อม อำเภอ
อำเภอหาดใหญ่จ้ะอำเภอ
ตำบลอะไรนะ
ตำบลพะตง
หาดใหญ่ครับ
ตำบลพระตง
อ่า
อ๋อเขียนแล้วนะเลือกกระดาษบ้าน
ครับอำเภอหาดใหญ่ ครับตรงนี้ก็เป็นป้อมตำรวจที่เขาเรียกตลาดหลังป้อมตรงนี้ก็เป็นป้อมตำรวจนะครับใครมาก็เรามาแวะมาชิมดูนะครับผมถือว่าผ่านนะเพราะว่า
คนก็
ถ้ามาถึงมาถึงหาดใหญ่มาถึงสงขลาไม่ได้กินไก่ทอดหาดใหญ่นี่เสียชื่อหมด
กี่บาทนี้
อ่าโอเคนะครับคลิปนี้ก็ชิมดูครับก็ถือว่าโอเคครับผ่าน
ยังหลงเนี่ยมา ให้ถือเดี๋ยวก่อน
เขาขายมายี่สิบปีแล้วครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกระดูกเด็ดพากินพาเที่ยวครับ มามาชิมไก่ทอดเหนียวไก่ครับต้องว่าต้องว่าเหนียวไก่ เนี่ยก็ให้ชิม ชิมหมูเพิ่มแต่ว่ามันย้อนแสงหน่อยไม่หน้ามันดำหน้าครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับก็ หมูทอดก็ทอดกระเทียมนะครับมันหอมดี
กระเทียมพริกไทยครับเป็นกระเทียมพริกไทย
อ่ามันก็ทอดกระเทียมพริกไทยครับหอมดี มันไม่เยอะนะครับมันพอดีแบบกินพอดีครับ
มา
ถ้ากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆสุดยอดเลยครับเนี่ย
เอาคุณจะพูด
นะครับ เจ้าของก็ใจดีนะผมมาชิมไก่ทอดเขาก็จะซื้อเขาเขาให้ชิมฟรีเลยให้ผมไปชิมเลยสองขาขอบคุณมากเจ้าของร้านใจดีด้วยครับให้ชิมฟรีเลยที่ร้านพี่ พรนะครับกับเฮียอะไรนะครับ เฮียอะไร
ด้วยนะพี่พร
อ๋อคนนั้นคนนี้นะพี่พรนะอ๋อ ครับเนี่ย
ครับ
อ๋อหมูเขาแบบ มันไม่อมน้ำมันนะมันฉ่ำเลยครับแล้วก็หอมหอมพริกไทยครับ ใครผ่านไปผ่านมาลองไป
แล้วชิมคิดโล
มาอุดหนุนนะครับ อ่าขอบคุณมากใจดีให้ผมไก่ให้ไก่ผมสองขาขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ